กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Witcher ทู Assassins of Kings นะครับผม แล้วทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยเออ ให้เสียงภาษาไทยโดย ZeeGun Gamer นะครับผมนะเรื่องราวมันเริ่มต้นที่ตรงไหน แล้วมันจบที่ตรงไหน นั้นไม่มีใครรู้ครับผม แต่ว่ามีอย่างนึงที่ผมบอกได้นะครับก็คือ เกมมันสนุกครับหมายถึงภาคสามนะภาคสองผมยังไม่เล่นเลย รู้แต่ว่ามันเนื้อเรื่องดีครับเป็นเกมเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เนื้อเรื่องดีมาก ดีสุดๆครับคือ เนื้อเรื่องมันสนุกกว่าในซีรีส์ครับ สนุกกว่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราได้สัมผัสเองได้เล่นเอง ได้ตัดสินใจเองเนาะ มันก็เลยจะสนุกกว่าครับ เทมริน อาจจะได้แปลบางอย่างนะครับ เพราะว่าผมได้ไปโหลดมอดภาษาไทยมาเรียบร้อยแล้วครับผม เทมรินปี ปีอะไรไม่รู้อะอ่านไม่ทัน มัวแต่ขี้ฟันอยู่อะเออ แม่คนคนนี้นี่ แกโล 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 แกโลไปไหน เกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเนี่ยครับเราคือแกเล่านะครับแกเล่าแห่งรีเวีย ถ้าเกิดคุณผู้ชมยังไม่รู้นะครับผม สามารถไปติดตามผมได้ในภาคสามนะครับผมเออ The Witcher ทรี Wild Hunt นะครับที่ผมเล่นไปแล้วนะครับผม อันนี้เราเหมือนเล่นถอยหลังกลับ ไม่ใช่เหมือนนะครับใช่นะครับเราเล่นถอยหลังกลับชัดๆ ใครมันขำ มันหัวเราะอะไร มีอะไรให้หัวเราะ แล้วไอ้สองคนนี้ใครเนี่ยไอ้สองตัวบาทอะ คุกใต้ดิน ปราสาท สามวันหลังจากสงคราม
Come on, Sixes, Daddy needs you.
มา เลยหกจง มาพ่อรออยู่
Oh, shit.
อ้าเวน
Ha!
ฮะ
Twenty orens to Grandad.
ยี่สิบ ออเรนปูขอรับไว้แล้วกัน
Looky there, he's awake.
เฮ้ยดูสิมันตื่นแล้ววะ
You daft! Don't go in there!
เจ้าบ้าหรือไงเข้าไปในนั้น
Shut it, he's in chains, can't do a thing.
หุบปากไปเลย มันถูกลามโซ่
Am I right, Master Geralt?
ข้าพูดถูกใช่ไหมนายท่านแกวเล่าโอ้ย มึง มึงต่อยกูเหรอ
Roll again!
ทอยใหม่สิวะ
Why?
ทำไมวะ
The dice didn't roll!
ลูกเต๋ามันไม่กลิ้งเลยนี่วะ
Calling me a cheat?
นี่เจ้าหาว่าข้าโกงได้ไงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ
Take it back. Look, he's awake again.
ดูสิ มันฟื้นอีกแล้ววะ
Monster Slayer, my ass.
นักล่าปีศาจเหรอ
A regular whoreson.
แค่แค่ไอ้ลูกโสเภณีธรรมดาคนหนึ่ง
I heard witches all start out as roadside orphans taken in by mages.
ข้า ได้ยินว่าวิชเชอร์ นั้น เดิมทีเป็นเด็กกำพร้า
Mages who experiment on them.
พวกนักเวทหญิงจับมาทดลอง
<laughs> Folks say
และเขายังบอกอีกว่าพวกนักเวทหญิงมักมีอะไรกับพวกวิชเชอร์
they plough witches come the equinox. That's how they get those spooky eyes.
เลย ทำให้พวกมันมีนัยตาที่น่าเกลียด
Enough!
พอได้แล้ว
Take him down and put him in the interrogation room.
เอาตัวเขาลงมาแล้วพาไปห้องสอบสวน
I thought you died.
ข้านึกว่าเจ้าตายไปแล้วสิ
I'm not so easy.
ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกนะ เฮ้ยนี่มันโรสอยู่ว่ะ อ่าใครที่ยังอาจยังไม่รู้จักนะครับไปดูในภาคสามได้เลยครับ <laughs> แล้วภาคสองล่ะภาคสองก็ช่วยดูกันด้วยนะครับผมเออเล่นย้อนหลัง ใครจะทำเหมือนผมเนี่ยเออ ไปเล่นภาคใหม่ก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นภาคเก่า ไม่ใช่อะไรครับไม่มีเกมให้เล่นแล้วเออ
I don't believe we've been introduced.
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราเคย ยังไม่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการข้าโรส
Vernon Roche.
จะจับมือข้าเหรอ
Walk round behind me if you want to shake.
เดินอ้อมมาข้างหลังข้าละกันถ้าอยากจับมือ
How foolish of me.
ข้านี่ช่างโง่เหลือเกิน
Ves!
เวส
Unshackle him.
ปลดโซ่ตัวให้เขาที
Geralt of Rivia.
เกโรแห่งลิเวีย
Care to introduce us?
แล้วเจ้าล่ะสนใจแนะนำตัวไหม
No, thanks.
ไม่ล่ะ ขอบคุณ
Bring something to drink.
เอาเครื่องดื่มมาให้ หน่อย
We can't sit here cotton-mouthed.
เราคงนั่งคุยกันไม่ได้ถ้าคอแห้งแบบเนี้ย
You will tell me everything you remember.
เจ้าต้องเล่าทุกอย่างที่เจ้าจำได้
The entire assault,
ตลอดการบุกการ โจมตีและทุก
and all that happened in the Solar.
อย่างที่เกิดขึ้นที่หอคอยโซล่า
And if I refuse?
แล้วถ้าข้าปฏิเสธล่ะ
I shall have to beat you. I've commanded the special forces for a while.
เจ้าคงต้อง ทรมาน ข้าเองก็คุมกองกำลังพิเศษมา ระยะหนึ่ง
Got good at beating others.
และข้าก็เก่งเรื่องทรมานคนด้วยสิ
You're a witcher.
แต่เจ้า เป็นวิชเชอร์คงทนได้มากกว่า
You'd endure much.
You better believe it.
คนทั่วไปแน่นอน ข้ารับประกัน
Worst case scenario, you'll suffer through it, go back to your cell,
ก็ ถ้าแบบที่เลวร้ายที่สุด เจ้าผ่านการทรมานได้
and tomorrow
ลากสังขารกลับไป
they'll publicly gut you,
ข้าจะลากไส้เจ้า
skin you, and hang you.
แล่หนัง เจ้า
Just like that?
ง่ายๆแค่ นั้นเหรอ
For nothing?
มันจะมีประโยชน์อะไร
No, for Temeria.
มีประโยชน์สิเพื่อเทมารินไง เอาล่ะก็ได้
Downright praiseworthy. Where should I start?
เจ้าจะให้ข้าเริ่มจากตรงไหน
It was a long day.
มันเป็นวันที่ วุ่นวาย มาก
I wish to hear the important bits.
แค่อยากได้ยินส่วนที่สำคัญที่สุดเท่านั้น เอาเป็นตอนเช้าดีกว่าไหมนี่
Just so we're clear on this, I was not eager to go into battle,
ข้าต้องทำความ เข้าใจกับเจ้า ก่อนนะจริงๆกษัตริย์ไม่ใช่คนที่ปฏิเสธง่ายๆซะด้วยสิ
but Foltest is not someone you refuse.
วันแห่งการจู่โจมรุ่งเช้า แล้วเราอยู่กับ ผมสีแดงอย่างนี้ ใครๆก็รู้จักครับผมเออสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ผมบอกได้เลยครับ คนนี้คือทริส เมดิโกครับผม อ่าทำไมต้องเสียงอย่างนี้ด้วย คนนี้ผมรักเลยครับ คนนี้ผมรักเลย หลงรักเลยครับ คนนี้เออ แต่ทำยังไงได้ครับเราเมื่อเรามีเจนนิเฟอร์อยู่แล้ว เราก็ต้อง อ่ะ บทมันมาเป็นอย่างนี้ครับ จริงๆก็ปฏิเสธได้นะ แต่ว่ามัน มันต้องเซ็นเซอร์จริงๆ ใครอยากดูเต็มๆก็ไปซื้อเกมมาเล่นก็ได้นะครับ แต่แนะนำก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับผม จะเป็นต้องเซ็นเซอร์จริงๆครับ ฮ่าเซ็งจริงๆ ใครที่อยากสนุกต่อคนนี้แนะนำให้เป็นภาคสามนะครับผมว่า The Witcher ทรี Wild Hunt รับรองสนุกมันหยดแน่นอนครับผม
Witcher, are you up?
Witcher ท่านตื่นหรือยัง มองมองอะไร เฮ้ย
His Majesty, King of Temeria, Pontar, Mahakam, and Sodden, Senior Protector of Bruges,
กษัตริย์แห่งเทมริน และโอ้โห ใครอีก หลายคน อ่ะ แล้วไง
summons Master Geralt to appear before him.
มีรับสั่งให้นายท่านแกวเล่าเข้าไปพบพระองค์
Tell him I'll be there shortly.
กลับไปบอกพระองค์ว่าข้ากำลังจะไป
Sorry to intrude like this, milady, but the king...
ต้อง ขออภัยที่มารบกวน ท่านหญิงและท่าน
We heard you.
หรือได้ยินแล้วรีบไปแล้ว
Pleasant day to you, milady.
ไปไว้ให้ดีท่านหญิง
Witcher.
วิเชอร์ มึงอย่ามองนานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากตายเหรอฮะ หึงด้วย ยัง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  เดี๋ยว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 
Stupid war. Could have been such a beautiful morning.
สงครามที่งี่เง่ามัน ควรจะเป็นเช้าที่สดใส
A war can never be stupid when waged by your king.
สงครามไม่งี่เง่าหรอกมันเป็นคำสั่งของกษัตริย์ ไม่มีสงครามไหนฉลาดหรอก
A wise war is a contradiction, Triss.
แต่ สงคราม ที่ฉลาดมันก็ขัดแย้งในตัวนะ
Then maybe you know this palace to advise our lustful monarch.
ถ้าอย่างนั้นท่านก็ น่าจะรู้สินะ ข้าควรแนะนำกษัตริย์ยังไง
Stop falling in love, sire no further bastards, and don't wage stupid wars.
เลิกตกหลุมรัก เลิกมีลูกนอก สมรส แล้วก็อย่าทำสงครามงี่เง่าแบบนี้อีก
Genius. You know, these bastards could vie for the throne in the future.
พ่อคนฉลาด ท่านรู้ใช่ไหมว่าลูกนอกสมรสเหล่านี้จะกลับมายึด บัลลังก์ได้ในอนาคต
Then we'd have an even more senseless conflict.
ถึงตอนนั้นเรายังมีปัญหางี่เง่าอีก
Which doesn't change the fact that...
ซึ่งนั่นไม่ได้เปลี่ยนแปลง ความจริง
I know.
ข้า รู้
Foltest and the other northern monarchs are neither the smartest nor the most refined,
และกษัตริย์ คนอื่นๆทางตอน เหนือ อาจไม่ได้ฉลาดและสง่างามที่สุด
but they're kings,
แต่พวกเขาก็เป็นกษัตริย์
one of whom we serve.
และเราก็รับใช้หนึ่งในนั้น
And I'll see Foltest is summoned, protect him if need be.
อันข้าจะไปพบ ตามที่เขาต้องการ
But once the castle falls, we leave.
ปกป้องเขา หากจำเป็น
Did you dream of the Wild Hunt again?
ท่านฝันถึง ไวฮันอีกแล้วเหรอ
Mm-hmm.
อืม ความฝัน
I get the feeling that dream's important,
ข้ารู้สึกว่าความฝันนั้นต้องมีความสำคัญ
running frantically through the forest,
การวิ่งหนี ลนลานอยู่ในป่าไวฮัน
the wild hunt.
มันคือ สิ่งสุดท้าย
They're the last things I remember.
ที่ข้าจำ ได้
I wake up and try to relive the dream in my memory,
พอตื่น ขึ้นมา ข้าก็พยายามทบทวนความฝันของข้า
hoping I'll find some guidance,
หวังว่าจะพบหนทางอะไรสัก อย่าง
some clue to grab onto,
เบาะแสเพื่อที่ ติดตาม
something that'll help me recover my memory.
บางอย่างที่จะนำความทรงจำ กลับคืนมา
Dreams can be very powerful.
ความฝันอาจมีพลังมากมาย
Some people claim they can even shape reality.
ว่ากันว่ามันอาจเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้เลยทีเดียวนะ
People claim a lot of things. The problem is, it's often nonsense.
ผู้คนก็ ชอบพูดแบบนั้นน่ะ แต่ปัญหาคือส่วน ใหญ่มันไร้สาระ
We'll know in time. I'm sure of it.
สักวัน เราจะพบคำตอบ หน่วยลาดตระเวนรายงานเห็นเกี่ยวกับมังกร
All right. Time to look to the lustful king and his state of war.
ถึงเวลาที่ข้าต้องไปพบกษัตริย์
I'll join you later.
เดี๋ยวข้าจะรวบรวมเจ้าภายหลัง เอารู้เรื่องมังกรกันแล้วครับ ผมอยากรู้ครับ มังกรอะไร อ่ะ
One of the scouts swears he saw a dragon down by the river.
หนึ่งในหน่วยลาดตระเวน สาบานว่า ข้าเห็นมังกร
Claims he ran into a Scoia'tael unit.
เขาอ้างว่า บังเอิญพบเข้ากับ
That would have been it if the dragon hadn't swooped down.
กองทัพ
The elves apparently bowed in prayer and he escaped.
อ๋อเขาเข้าไปไม่รอด
A dragon in the midst of civilization?
มังกร เหรอ ท่ามกลางความเจริญแบบนี้เนี่ยนะ
Please.
ไม่เอานะ
Besides, does it matter?
แล้วมันสำคัญตรงไหน
Witchers don't hunt dragons.
วิชเชอร์ไม่ใช่นักล่ามังกรไม่ใช่เหรอ
Or has something changed?
หรือว่าเขาพลาดอะไร ไป
Nothing's changed.
ถูกของ เจ้า
You're right. It's probably not a dragon.
มันอาจไม่ใช่มังกร
Although it could be a forktail or a slizzard.
บางทีมันอาจเป็นเป็นอะไรวะ เนี่ย
Maybe even an overgrown wyvern.
ตัวอะไรไม่รู้ครับที่
The scout ran into some elves and scurried away.
โตเกินไปอ่ะ
That's how that story begins and ends.
เรื่องมันก็มีแค่นี้นะ จริงไหม แล้วเจอกันนะครับทีท แล้ว เจอกันนะสุดที่รัก
I'll join you later.
รีบตามมานะ แล้วเราจะรออยู่ รอเธอเสมอคนคนเนี้ย เอ้ย ไม่แปลกครับที่แกเราจะหลงรัก ขนาดตัวผมเองยังหลงรักเลยนะ เอ้ย
Attention! I said attention, imbecile!
ทำยังไงได้ มันปฏิเสธไม่ได้ครับผม มันปฏิเสธไม่ ได้
Foltest said if you don't hurry, he'll rip your balls off.
กษัตริย์จ๋า
No passage.
พี่มาแล้วจ้า มา อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไกลจังเลยวะ
Geralt?
กษัตริย์ อยู่โคตรไกลเลย
A beautiful day for battle. Fear not, Excellency, we're out of range of their arbalists.
เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับการ สู้รบจริงๆ อือ
I am no warrior, sire.
มัวแต่ยกยอกันอยู่นั่น เลย
I must admit,
รีบเดิน
I prefer to joust verbally or with a
รีบคุยกันสักที พี่รออยู่นะน้อง
Finally!
จนในที่สุด
Traitors of the realm boil tar on the walls while you dally with the royal advisor.
พวกทรยศ อาณาจักรก็ได้เดินหน้า บนกำแพงได้ขณะที่เจ้าได้จ้ำจี้กับที่ปรึกษาของข้าอยู่
How may I assist you, sir?
ข้าช่วยท่านยังไง ได้บ้าง
We mount an assault today, and you'll be at my side.
เราจะ ทำการบุกโจมตีวันนี้แต่เจ้า
Follow me, gentlemen.
จะอยู่เคียงข้างข้า
Let's not keep the traitors waiting.
ตามข้ามาท่านทั้งหลาย เอ้ย อะไรอะ อะไรพุ่งมา
Sire, you said we were out of range.
ฝ่าบาท ไอ้ท่านบอกว่าไม่อยู่ในระยะ ยิงไง
That was a ballista, Excellency.
นั่นมันคันศร อ่ะ
Its arms strengthened with bronze plates and strung with horsehair.
คัน ทูต คันโกงมันเสริมด้วยทองแดง
It can propel heavy bolts up to a mile away.
ขึงด้วยหางม้า มันสามารถยิงลูกศรใน
A deadly and very costly weapon.
ระยะไกลได้เป็นไม้ เป็นอาวุธอันตรายและมีราคา
An experienced crew can cock and release two bolts each minute.
แพง ถ้าคนยิงมี ประสบการณ์แล้วก็เขาสามารถยิงลูกศรได้ถึง
Yet it has one flaw.
สองครั้งในหนึ่งนาที
Your Grace, please take cover.
ฝ่าบาท ได้โปรดหลบ ก่อน
The recoil of the arms is so strong upon firing
แต่ในการ ยิงครั้งถัดไป โอ้การดีดคันที่โกงนั้นจะเกิดความรุนแรง
that the weapon shifts.
ตัวฐานมันจึงเอียงไปเล็ก น้อย
It simply cannot hit the same spot twice.
ทำให้ไม่มั่นคง
I had no idea Your Grace was a learned military engineer.
ข้าไม่รู้ ว่าฝ่าบาทมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาวุธสงคราม
I'm not.
ไม่หรอก
I gave the Baroness those ballistae two years ago for her birthday.
ข้าเป็นคนมอบเครื่องยิง ให้นางว่าสองปีก่อน เป็นของขวัญวันเกิดให้นางน่ะ
Sire. What say you, Excellency, of men who live in spite of
ฝ่าบาท ท่านคิดว่า เขาเป็นชายที่รอดชีวิตทั้งๆที่มีรอย บาดแผลเหรอ
And what say you, Your Grace, of
แล้วพระองค์คิดยังไงกับผู้ที่สร้างรอยแผลนั้นให้เขาล่ะ
Those who did this
คนที่สร้างรอยแผลให้ ข้า
live no more.
หาได้มีชีวิตอยู่แล้วไหม โอ้โหรอยแผล
Master Geralt, I wish to converse with you once the storm of battle has subsided.
นายท่านเก โล ข้าอยากจะคุยด้วย กับท่านหลังจากจบลงครั้งนี้นะ
Forgive me, Excellency.
ข้าต้อง ขออภัยด้วยท่านทูตเพราะ
I plan to leave the royal court as soon as possible.
ข้าวางแผนจะออกจากที่นี่
Might I know why?
ข้าถามได้ไหมว่า ทำไม
Too often they take me for someone I'm not.
เพราะว่าข้ามักถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ใช่ บ่อยที่เกินไป
What do they call you, soldier?
เจ้าชื่ออะไรพลทหาร
Wait.
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
You served with me at Brenna and during our foray into the Pontar Valley.
เจ้าเคยรบกับข้า โอ้โหมาหลายที่เหรอ
Norman Sador.
ยังเป็นพนูอยู่เหรอ
Still an arbalist?
Yes, sir.
ใช่แล้วครับฝ่า บาท
Fate has not been kind to me.
โชคไม่เข้าข้าเลยสักครั้ง
Ha!
ฮะ
Norman Sador, for your years of faithful service to the crown, I appoint you Decurion of the Arbalists.
นอมังเซดอเนื่องมาจากว่าเจ้ารับ ใช้กษัตริย์อย่างซื่อสัตย์มาหลายปี ข้าขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นพลธนู
Onwards, gentlemen.
ไป ต่อกันเถอะสุภาพบุรุษทั้งหลาย
No reason to dawdle.
อ้ามันก็เป็นกษัตริย์ที่ดีอยู่นะใช้ได้นะครับแต่แค่ทำสงครามแล้วมันไม่มีฝ่ายไหนที่ดีเนาะเออเบื่อจริงๆสงคราม
Forgive my candor, Your Majesty, but uh,
ขออภัย หากท่านพูดตรงเกินไป
I must ask, what fate awaits the royal bastards when...
เกิดอะไรขึ้นกับลูกนอก สนรบเมื่อพระองค์
They're my children.
พวกเขาเป็นลูกของข้า
If I hear bastard one more time, someone will die.
ถ้า ข้าได้ยินว่าลูกนอกสนรบอีกแล้วก็ มันจะต้องมีใครสักคน
Painfully.
ไม่ตายดีแน่
Your Grace, forgive me.
ได้โปรดอภัยให้ข้า ด้วย
But the laws of succession are irrefutably clear.
แต่กฎหมายขึ้นครองราชย์ได้ กล่าวอย่างชัดเจนว่า
Piss on the laws.
ช่างหัวกฎหมายนั่นสิ
I'll change them if need be.
ข้าจะเปลี่ยนมันเอง ถ้าจำเป็น
Above all, I'll not allow a band of treacherous barons to use my children as their banner.
ยังไงข้าก็ จะไม่ยอมให้เหล่ากบฏเหล่านั้นมาใช้ลูกชายของข้าเป็นเครื่องมือ
Your Majesty is entirely within his rights.
พระองค์พูดถูก ต้องแล้ว
Adda is dead,
เจ้าหญิงแอดตายไปแล้วตอนนี้ข้าไม่มีทายาทอีกแล้ว
and I have no other children.
I see.
ข้ารู้
This conversation is over, Excellency.
เอาล่ะเราคุยกันจบแล้วท่านทูตได้โปรดไปพักผ่อนที่เต็นท์ของ ท่าน ก่อนเถอะ
Please retire to your tent. Black One's in my camp before a battle.
ดันมีศัตรูตัวหนึ่งมาอยู่ในค่ายของ เราเนี่ย
What has the world come to?
มันเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ได้กันเนี่ย
Nothing would make me happier than returning his shriveled head to Emhyr in a sack.
ข้ายินดีมากที่ตัดหัว เขาส่งกลับไปแต่ ทิศมาริโก
But Triss Merigold insisted I be patient and courteous.
ยืนการให้ ข้าใจเย็นไว้ก่อน เจ้าว่า ข้าใจเย็นพอไหมวิชเชอร์
Was I?
ก็เหมือนที่ผ่านมาฝ่าบาทเออ
I couldn't have handled it better myself.
Ha!
ฮะ
I always knew you were one of us.
ข้าคิดถูกมาตลอด ว่าเจ้าเป็นพวกเดียวกับเราแต่
And bugger what folks say.
เจ้า
They talked about Adda no end.
บ้า อาจจะพูดเรื่องของ แอสมาตลอด
Have you learned anything about the assassin?
และเจ้ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับมือสังหาร
Nothing new, sire.
ไม่มีอะไรคืบหน้าฝ่า บาท
A month's passed and we don't know any more than we knew when we began.
เดือน หนึ่งผ่านมาแล้วเรายังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
This investigation's going nowhere.
การสืบสวน นี้ไม่คืบหน้าไปไหน เลย
My agents have learned little also.
สายสืบของข้าก็คว้าน้ำเหลวเช่นกันแต่ยังไง
But we'll find the culprits. It's just a question of time.
เราก็ ต้องหาตัวคนผิดมาให้ได้ ไม่ช้าก็ เร็ว
Now for the battle.
แต่ตอนนี้
I want you at my side today.
ข้าต้องการให้เจ้าอยู่ข้างๆข้า
Then you may go where you please.
และหลังจากนั้นจะไปไหนก็ไปได้แล้วแต่เจ้า
Thank you, sire.
ขอพระทัยฝ่าบาท
Where are you aiming, imbecile?
พวกเจ้าโง่นี่เจ้าเลยมาที่ไหนกันเนี่ย
Soldier! Spyglass! What is going on up there?
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
The gods! Count Etcheverry!
เฮ้ย แน่ไปท่านเขานี่ วะอ๋อรับนะวิเชอร์
Catch, Witcher. Aim for the rogue with the red plume.
เล็งไปที่ไอตัวขนนกสีแดงนั่น
Not six months ago he swore eternal friendship to me.
อย่าเพิ่งให้มัน สัจจะว่าเราจงรักภักดีตลอดไป
Quickly! How much higher?
เร็วเข้า เล็งขึ้นอีกเท่าไหร่ โอ้ย ใครจะไปรู้วะเนี่ย อ่า นี่แล้วกันครับ
Three degrees.
สามองศา ยิง โอ้ย เกือบ
Did we hit the bastard?
ยิงโดนไอ้ลูกนอกสรถไหมมันหลบได้
He ducked.
Damn it!
แม่งเอ้ย
We'll get him on the walls.
เราไปจัดการมันบน
Follow me, Witcher!
กำแพงตามข้ามาวิชเชอร์ ต้องไปสู้กันบนกำแพงเหรอ เอาจริงอะ ไม่อยากสู้เลยอะเออ สู้ไม่ค่อยจะได้ด้วยนะ มีทหารตามเรามาแล้ว ไปทุกคน ไปร่วมกันสู้ เพื่อเกียรติยศ
That tower was ridiculous.
หอคอยนั่นมันไร้สาระสิ้นดี
It was designed to break the rebels' morale.
มันถูกออกแบบมาให้ลดทอนกำลัง ใจข้าศึก
A bunch of lords and lordlings took a ride to then pompously stride on top of the walls, while the real army fought and died below them in the shit and piss-filled streets.
เหล่า ขุนนางชั้นสูงพา กันหลบอยู่ในหอคอย และรอกระโดดขึ้นกำแพง สวนทหารนักรบ จริงๆเลย
If years of service have taught me anything,
ถ้าการรับใช้กษัตริย์สอนอะไรข้าแล้ว
it's that the Highborn don the best costumes and get the best vantage points, whether at a ball or in battle.
ก็คงเป็นเรื่อง ที่เหล่าคนชั้น สูง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย หรือทำเลแต่นี่
But it's not the time for that kind of jousting, Witcher.
ไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยเรื่องนี้นะวิชเชอร์
Continue your story.
เล่าเรื่องราวเจ้าต่อ การโจมตี
Things went relatively smoothly after we came out of that tower.
ทุกอย่างดูเหมือนจะ ผ่านไปได้ด้วยดีห ลังจากที่เราออกมาจาก หอคอยนั่นจนกระทั่งไปเจอกับ
That is until we ran into Aryan La Valette.
แอเรียลาวาเลนเหรอ เรียกว่าแอเรียแล้วกันครับแอเรียเลยเออเรียกง่ายดีเรียกโคตรยากเลย วันแห่งการจู่โจม มาถึงแล้วครับผม เปิดประตูออกมา ทุกหน่วยโจมตี โอ้ย โอ้โหพวกมันเหมือนดักรออยู่ครับ พวกเรา สู้ไปอย่ายอมแพ้พวกมัน มา กษัตริย์เดี๋ยวข้าไปช่วยเจ้าเอง กษัตริย์แห่งเทมรินครับตอนนี้ เอาได้สู้แล้วครับ มาเพื่อนวัตีวัตีวัตี วัตีครับ เออ
Vermin!
มาสิครับ มาสิครับ เออ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัว อีกตัว
They're no knights, they're traitors.
พวกมันไม่ใช่อัศวินเป็นแค่คนทยศ
Take no prisoners!
เป็นนักโทษ
Lord Suxon,
ลอร์ดซุซัน
you shall push for the center aisle and bring down that gate.
ท่านจะต้องบุก เข้าตรงกลาง และถล่มประตูนั้นลงมาให้ได้
It's a good day to kill, Your Majesty!
เป็นวันที่ ดีที่จะมาฆ่าศัตรูของเราฝ่า บาท
Follow me, gentlemen!
ทหารตามข้ามา
For Temeria!
แด่เทมเลีย
Lord Swan,
ลอร์ดสวอน
you and your men shall follow me.
ให้ท่านและคนของท่านตามข้ามา
We must capture or otherwise deal with Aryan La Valette in order to break the defenders' morale.
เราจะต้องไปจับ ตัวให้กับ ไอเรียลาวาเลน
Yes, Your Grace.
รับทราบฝ่าบาทแกเล่า
Geralt, gentlemen,
สุภาพบุรุษ
follow me!
ตามข้ามา
For the glory!
เพื่อชัยชนะ อยากให้มี remaster จริงๆนะครับ เออ ภาคสอง
Fall back, goddammit!
ถอยกลับไปก่อน
I forbid you to die like imbeciles.
ข้าไม่สั่งให้พวกแกไปตายโง่ๆ
Hear me!
แบบนี้นะ
They've taken a good position, the bastards!
ฐานที่มั่นมันได้เปรียบกับเรามากไอ้พวกบ้า
If this persists, they'll pick us off like ducks, and I'm no duck.
ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป เราคงโดนยิงตายกันหมดแน่
Any ideas?
เจ้ามีไอเดียอะไรบ้างไหม
That ballista would do the trick.
เครื่องยิงลูกดอกนั่นน่าจะช่วยเราได้ นี่เหรอเครื่องยิงลูกดอกนี่นะ อย่าบอกนะว่า อ้าว เป็นหน้าที่ของแกเล่าครับผมเออ แกเล่าแห่งรีวี ไปครับ พ่อหนุ่มเจ้าชู้จากคนหลายใจครับผมเออฉายาใหม่ ที่ผมตั้งให้แกเล่านะครับผม ไปเลยครับ เอาวีพวกนี้มีอยู่คนด้วยเหรอ งั้นเอานี่ครับ คาถาไฟบอลอมตะ ผมตั้งฉายาให้ใหม่ ฟัน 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 โอ้โห ถ้าฟันก็ยังดูเท่อยู่นะครับนี่ นี่ ถ้าพูดเรื่องเพลงดาบ แกเล่าก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ทางตอนเหนือนะ ไม่มีใครสู้ได้ครับ มาดิ แต่ทางตอนใต้นี่ยังไม่รู้ แต่ว่าเก่งมากครับ ชื่อเสียงเรามันโด่งดัง อืม แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าแกเล่าเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆครับ เออ ไม่แปลกครับ คนมันเก่งครับ คนมันเทพ ดูนี่ครับ อืม ถึงพวกทหารจะมารุมเราก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เรามันโหดครับ วัดดี my friend วัดดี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  เอาไปกิน เอาไปกินอีกทีครับ เออ ฟัน แล้วก็ฟัน ต้องทำลายปืนนี้ครับ กดดิ โอเคครับ กด แล้วก็ double click รัว รัวเป็น เอส สิบหก เลยครับผมนี่ เรียบร้อยครับ เออ สุดยอดแกเล่า มีพลทหารมาต่อครับ มาสิวะ เอาคาถาบอล อืม ลูกบอลไฟเพลิงยักษ์ ฟัน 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 เอาเลยครับ จะสู้เหรอ จะสู้เหรอ เออ ไอพวกชุดเกราะต้องโดนฟันหนักครับ ถึงจะฟันเข้าได้เยอะหน่อยอ่ะ หมดแล้ว กด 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 ต้องเล็งเครื่องยิงอยู่ อันนี้เก็บได้ครับ เฮ้ย คืออะไรครับ แหวนเหล็ก ไม่รู้มีประโยชน์หรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าจะเก็บเอาไปทำอะไรสักอย่างครับ เก็บ มาแล้ว โอ้โห ต้องเล็งไงครับ หมุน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 เล็งดีๆเพื่อน อ่า เรียบร้อย ข้างหลังก็จะสู้กับเราเหรอ ก็ได้เพื่อนจัดให้ จัดให้ไม่ขัดข้อง เพราะว่าพี่โหดนะเว้ย เออ อีกทีดิ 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 มาดิ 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 เอามาฟัน แล้วก็ฟันอีกที สวัสดีเพื่อน สวัสดี สวัสดี my friend สวัสดี my friend เอาไปกินลูกไฟนี่เนี่ยอืมฟันครับ แล้วก็ฟันอีกทีเรียบร้อยครับผม แตกหมด เอาไปกิน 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 ลูกศร เล็งดีๆนะเพื่อนนะ ยิง เรียบร้อยครับผม
The tower men! Storm the tower!
บุกเข้าไปที่หอคอย
The gods are with us!
พระเจ้าเข้าข้างพวกเราแล้ว พระเจ้าบ้านเองอะดิ นี่มันแกโร่นะ เออ มาช่วยนะเว้ย ถ้าไม่ได้เพราะแกโร่ พระเจ้าช่วยเองไม่ได้หรอก เพราะว่ามีแกโร่ทำลายประตูให้ มาดิมา ฟัน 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 ถึงข้างบนจะมีกันเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญครับ ตราบใดที่ยังมีเราอยู่ มา ขอพี่ฟันสักทีดิ มันไส้ มันเขี้ยว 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 มันไส้ ขึ้น ขึ้น ตรงนี้ฟันอีกตัวหนึ่งครับ ฮะ ต้องฆ่าให้หมดเนาะ ไม่ถึง จัดการพวกมันครับ นี่ ไปไม่ได้ งั้นก็ต้องขึ้นไปทางบนนี้ครับ แต่มันไม่กระโดดขึ้นไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย อ่าเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วปีนปีน ปีนดิ ปีนดิ โอเค ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น โอเค มาแล้ว กษัตริย์จ๋า คุ้มกันกษัตริย์ครับ เออ ฟันมัน ดูท่าฟันควงดาบนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ฟันหนัก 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 แล้วก็ฟันหนักครับ ส่วนเจอพวกธรรมดาแค่ฟันธรรมดาก็พอแล้วครับ อย่างนั้นหมดอีกแล้วฟัน ฟัน แล้วก็ เออ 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 ชอบท่าตีลังกาจริงๆครับ หมุนตีลังกาฟันฟึกฟึกมันโคตรจะเท่นะ มันก็เท่เกินไปนะพี่น้องนะ ทางสะดวกแล้ว ตามข้ามา ฟันอีกที แล้วก็ฟันไปต่อไปครับ โอเค เรียบร้อย มาเพื่อน
Smash the door!
ทำลายประตู
Axemen!
คนขวาน
Splinter!
ทำลายมันซะ ทุบต่อไป ทุบอีก อีกทีนึงอืมเดินหน้าต่อได้เลยครับเพื่อน มาแล้ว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  ขอฟันหน่อยครับเออโอ้ยไอตัวนั้นมันหมุนตัวจังเลยอ่ะเฮ้ยมันโหดจังวะ ต้องฟันก่อนนะครับ เออ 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 เรียบร้อยครับ อีกทีนึง หมด อีกตัวนึง เออ โอเคครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ